ข้าวหวานสุกจงโชคดี
3 2 1ไป
นะแข่งดาบแล้วไปลงไป ไป ฮึบไป
ไปได้ครับ
โอ้ยไปจังเลยไปยากดิ
ไปแบบ
งวกแห้ง
ยึกยึกยักยัก
แต่ว่าก็ไปได้ครับ ต้าเบาหวานบอกน้องบอม
สบายเจ้า
วังสันติสุขแม่นบ่
ล่างมา ออกมาทางขวาพี่ออกมาทางแจ้งๆโล่งๆดิ ออกมาทางขวาตลอด หัวไฟเปิดบางหางเอ๊ะ
มาหาแล้วครับ
บอลไลต้าเบาหวานสีไรไผ่
อ่ะรอเวลาครับ
ไปลูกบ้า
ดันไป ดันไป
โควิดเบิกฟ้าครับ
นี่มันจะเขาอีหลอกเก่าแล้วน้อย
ที่รี่เลย
เขาอีหลอกเก่าแล้ว
ตาย บินมาที่โลกสิตัว พูดพอโจพอสู้
ข้อสู่สันครับไอ้หมองว่า
อย่าเร็วไหนอย่าดวงไหน ดวงนี่เป็นไฟเปิด
สูตรเขา
ครับการแต่งตัวที่ว่ารวดเร็วนะครับ
แต่งตัวเร็วครับ
การแต่งตัวที่ว่ารวดเร็ว เผาหนาๆท่าน
เอาหน้าหนายมองว่าครับ
รอหัวไฟแย้ม โกวิทสู้สู้ เปิดแล้วหัวไฟเปิดแล้วแย้มเปิด
รอเวลาสุดท้ายครับหัวไฟเปิดแล้วครับโควิดเบิกฟ้า
ทุกแผ่นกระดาษ
ธนาทิพย์การยางครับ
ขอให้เพื่อนจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปแล้ว
ออกโลกครับ
โอ
แล้วก็ล่ำดาบ
้ยที่เด็ดพอแล้วเลย ตึงตึงแล้ว
ลมลำ
โอ้ย มือหนึ่งมันเป็นแบบหนึ่งมือสองมันเป็นแบบหนึ่งตัวนี้
เมื่อวานผ่าน
ตาย
ผ่านแล้วพอเล่นแล้วครับรอเวลาสุดท้ายครับ ธนาทิพย์การยาง
ไปทางเขาอ่อนหลอด
ลมล่ำดาบมันก็ไหลมาเปิดต่ำๆครับ
ยกไม่ขึ้น ต้นตัวเดียวมันราคาอ่อนราคากระสูง
ก็
ไฟมากหางไม่กระต่ำ
รอเวลาสุดท้ายครับ
บอก จะมา โชคดี
กีดการบอครับ
3 2 1มา ไปลูกไป
ดันไป
ไปได้ครับ
ประเภทลำโต เบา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  ทิศทางดีมาก โอ้เบียดดอกด้านซ้าย ล่างฟ้า
หันขาไปทางไหนวะ พอยังเดี๋ยวมันออกด้านขวา
ห่วย กระเสียน หัวไปทางป่าหมดแล้ว หันหัวไปทางฐาน
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับสมคิดการบอกครับ
จะเป็นไฟที่ข้อบสู่เด้อคิด
เพิ่นว่าข้อบ่สู้ครับ อ่ะรอเวลาสุดท้าย
ครับ ลงซาซาทำคะแนนได้หลาย
กลองหน่อยครับ
ขอทีมงาน กระรอกน้อย จงโชคดี
3 2 1ไป ไปลูกไป
ที่ลี่เลยกลองหน่อย
การเดินทางดี ทิศทางดีมาก เดินออก
เหนื่อยแล้วนะครับ
ถ้าเป็นไฟที่แต่งตัวไว้นะครับ ยอดบอทรง
ครับหัวก็ยังบ่แย่ครับ
รอเวลาสุดท้ายครับ กระรอกน้อย
กับตัวใหญ่ ทำคะแนนได้เยอะๆ
ช้างเผือกครับ
ช้างเผือกขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกมา หางแปลงมือน้อยนะครับ
ต่อครับ
หางแกงเบือบาคือเก่าคือเมื่อวานครับแต่ว่าก็ไปได้ครับ
ดีวันดีขึ้น
ช้างเผือก
ช้างเผือก ไอ้หนุ่มกุชุม
ที่ลี่เลย
การเดินทางดี แห้งเลย ช้าช้า
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับ ช้างเผือก
ทำคะแนนได้หลาย
การเจริญครับ
ขอทีมงาน กันเจริญ จงโชคดี
3 2 1ไป
ก็ทางนี้ทางเขาตามเลยทาง
ออกลม
ครับเป็นไฟถอดเลี้ยวนะครับ โอ้ยลมลมลม
ไปถอดตัวเร็วสันครับพอแดงว่า
ออกจากฐานลม
น้องจะเขาข้อเดี๋ยวไปบ่
ลงโตไหลครับ
โอ้ย เริ่มเบรกแล้ว
จังหวะสุดท้าย ไปสะบัดนะครับ หัวไฟยังบ่ เปิด ระดับองศา พอหรือไม่กับเกิด
เริ่มกันไปครับ
เว้น
กันเจริญ
เงินไม่หลายจังไหนจังไป จงโชคดี
ใช่ไหมค่าครับ
3 2 1ไป
ไปลูกไป ผมไปไหนแล้ววะผมไปไหนแล้ววะ
ไปไป ไปไป
นี่ใช้พัฒนา
ที่รี่เลย
แบบจำจำ
โอ้ยสูงแฮง
การเดินทางดีมาก
บินแบบ
จำจำ
นี่คือเกรดหนึ่ง
โอ้ย30กำลังเดียว บินสูงครับ ชัยพัฒนา นี่ข้าหลวง
บางแรกล่ม
สูงแห้งครับ
บางนี่ที่นี่
อ่ะรอเวลาครับ
วางหางไว้ในตำแหน่งที่สูง
188ครับ
ขอทีมงาน ซุปเปอร์เฮง88จงโชคดี
3 2 1ไป ไปลูกบ้า
โอ้จะมันขึ้นดีที่รี่เลย
ไป
เบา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 
กับการเดินทางที่ว่าดีมากๆ
สุดยอดการเดินทางครับโอ้ยตี
ที่นี่เลย
เส้นขึ้น
บินแบบจำจำ
บินแบบจำๆครับไอ้มงว่า
ลางออกเบียดออก ลางบ้า43ลางวิก สมควรแล้ว โยกตีเรียบร้อย
งามครับ
ยังชูกับพี่อีกนะ
ซีเท่าไหร่ครับเบอร์งามครับ ซุปเปอร์เฮง88พองามครับล่างงาม อ่ะเราเวลาครับ
กับเป็นไฟ บางยุคใหม่ ขอทีมงานจงโชคดี
ดงมักยุงไหมครับ
3 2 1ไป
หางแข็งเกิดบาทครับ
ประเภทลำตัวนี่ว่าต้องห่วง
ตอบเขาได้บ่ ที่ลี่เลยดงบังยุงไหมครับ ตามตัวจังหวัดแหลกพานล่ะครับ
ยังล่างยังเลื่อยนะครับ ไหล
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 ไหลลงมาพี่ละครับ เบียดละครับ ราคาก็แพง
ดันนะครับดัน
อย่าเขานะครับ อย่าเขาใจเขามาแล้วได้
ยังดัน
ดันดันดัน ครับ
ก็ไม่ได้
องศาพอไหมกับ 20 ดัน
อ้าว รอเวลาครับ
นักสู้ จากทุ่งกุลา
เบนน้ำชัยครับ
เด่นน้ำชัย จงโชคดี
3 2 1ไป พอลูกว่า
การเดินทางที่ว่าดีมาก
ที่ลี่เลย ไปได้สบายมากครับเบนน้ำชัย
ทิศทางนี้เยี่ยม
ๆ70 80 บวก ดูกัน
ลากออกเบียดออก
สวยงามครับ
ทิศทางดี40
บอกไปเปิด
รอเวลาครับเบนซ์นำชัย
ไปดูเอง เทพทัพหลวงจงโชคดี
3 2 1ไป ไป
ที่ลี่เลย
หมุนแต่ต้อง
มันตะตองสักไปมองว่าครับ เทพทับหลวง เป็นดีขึ้นงามครับ
เบิ่งกันไปครับ แต่งตัวเร็ว ปื๊ดไป จะออกก้นตลอดนะครับในตอนนี้ ลากไป
กำลังใน40ท่าน
เราเวลาสุดท้ายครับเทพทับหลวงครับ
แอด
แอดเทวดาครับ
มาเด็ดประจำมือ จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป
ไป
ที่ลี่เลย สุดยอดการเดินทางครับ
ที่ลี่เลย
หมุนจะตองเลยครับ ขึ้นงามครับมือนี้เทวดาครับ
บินสูงมากๆ เดินออกมาทางขวาพี่
ว่ามาดวนแท้
เดินออกทางขวาพี่
พุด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 นะครับ นะเบน อ่ะลุ้นกันไปท่าน
งามเลยครับ
50
รอเวลาสุดท้ายครับ
หยุดจ้า
เทวดา
เก้าเจริญฟาร์มจงโชคดี
เก้าเจริญฟาร์มครับ
3 2 1ไป
ตึ้ง
ตึงแล้ว
ไปทางเขาออดหลอด
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
โอ้มาเลี้ยวมา วันไปขัดเห็นว่าพอเอ้ย
ลำดาบรุนแรงครับ
เบิดคาคง
ข้าวเจริญฟ้า
บักเนามหา คู่กันกับบักเนาล่าสี ของคัสโนวาซิลิโคนเก่าบอยู่ดักได้ ด้วย แห้งครับ แห้งลูกแห้ง
เลย
โอ้โลเลยไอ้มงละเอารอเวลาสุดท้ายครับ
เอ้ยน้องบักลั่นจังแม่น ขอจำนั้นตรงตรง
นครเสาเหล่า
3 2 1ไป
เปิดเปิดไปได้บ่ ไปได้คือเก่า
ไปได้นะครับ
โอ้ยงองางงองางไปก็ไปได้ครับนครเสาเหลา
ไปได้ดีที่นี่เลย
แต่มันอยากอ่อนๆมันจะเป็นยังไง งองางงองางไป
โยกเยกโยกเยกก็ไปได้ดีนะครับ โอ้คอโจ
ก็สู้ครับ
โอ
ก็ไหลแล้ว
้ยโจกันไปอีกนะครับ
สวยงามครับ
ทิศทางงาม อยากให้มารู้รักแบบนี้ทุกบ้างนะครับในการตัดสินสบาย50วางหางเอ๊ะ
วางหางแล้วครับนครเสาเล่าครับ
ก็เป็นไว้ที่บินสูงนะครับที่
สอราชวงศ์ครับ
เป้าหมายก็เลย ปลาย4 30 40นะครับ ขอจำเงิน สราชวงศ์ จงโชคดี
ไปเด้อไปน้ำโมเด้อ
3 2 1ไป
กิริเด้อ ไปไม่ได้โอ้ยอิหยังหลุด
มาหมุนครับแก
เทียนหลุดบ่พูดหลุด
นี่เขาเรียกว่าปล่อยแปดแต่
โอ้ยคือจังดังพูดหลุดเทียนหลุดเหรอ
เอา ไป
เบิ่งเด้อแขกรุดนี่โอ้ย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  โอ้ย เกือบแล้วพ่อใหญ่เอ้ยนั่งในหลังรถว่างั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เทียนหลุดครับ เปิดได้บ่ โอ้ยเทียนหลุด
ก็เป็นไม่เถื่อนรุดนะครับ เด่นออก
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับสอราชวงศ์เทียนรถ
การพักหางเลย